สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้แอดมินนะครับเห็น ป้ายปู่หลวงปู่ศิลานะครับผมหลวงปู่ศิลาเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ใครจะได้โชคลาภ แนวทางนะครับผม เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ นะครับวันนี้ แอดเดินทางมาที่วัดหงส์นะครับวัดหงส์วัดพระเจ้าใหญ่วัดหงส์บ้านศรีสะแลด นะครับโอ้กำลังทำกำลังสร้างอะไรเนาะ นะครับวัดหงส์บ้านศรีสะแลดเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม วัดหงส์อยู่ที่บ้านศรีสะแลดนะครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ จะพาไปดูนะครับผม วันนี้เห็นป้ายหลวงปู่สวง เอ้ย นะครับเห็นป้าย หลวงปู่ ศิลานะครับผม เห็นป้ายหลวงปู่ศิลา เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับผม ไม่ใช่ปู่ศิลา จะเดินทางมา ที่วัดหงส์นะเนาะนะครับผม โอ้ดูนะครับผม อ๋อ เชิญร่วมทำบุญนะครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกอ๋อ พระเจ้าใหญ่รุ่นเปิด ดวงมหาลาภนะครับผม พระเจจิ อาจารย์นั่ง ปกอธิษฐานจิตนะครับผม โอ้มีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าแบงจังหวัดร้อยเอ็ด พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่เวิร์นนะครับผมวัดบุรพาโคกเครือ จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่นะครับผมหลวงปู่ศิลา วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านจะมาพุทธาภิเษกนะครับผม มาพุทธาภิเษกเหรียญพระเจ้าใหญ่วัดหงส์วัดศรีสะแลด นี่นะครับพี่น้อง วันอาทิตย์วันที่29นี่โอ้29พี่น้อง29 2567วันที่29นะครับผมเดือนธันวาคม2567เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปณวัดหงส์พระเจ้าใหญ่ อำเภอพุทธไทยสงฆ์ FC ท่านใดอยากเดินทางมาร่วมหรือว่าอยากได้ หรือว่ามาจองนะครับผม เหรียญพระเจ้าใหญ่วัดหงส์บ้านศรีสะแลดก็สามารถเดินทางมาได้ นะครับ พระอาจารย์เจเจชื่อดังนะครับผม เดินทางมาพุทธาภิเษก นู่นเหรียญ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับเนี่ย โอ้เสียงดังพระช่างกำลังทำ ตัวเลขนี่ครับพี่น้อง ตัวเลขตัวเลขตัวเลข น่าลุ้นนะครับทุกคนน่าลุ้นนะนี่น่าลุ้นนี่29นี่29 29 25 67นี่567 67ออกอย่างน้อนี่2567ไม่แน่นะครับทุกคนนะ วันที่29วันอาทิตย์วัน7วัน7ด้วยนะนี่อาทิตย์วัน7ด้วย29 2567นะครับโอ้เสียงดังนะครับทุกคน เสียงดังเสียงดังช่างกำลังทำงานอยู่
บ่มีหรอก
<laughs>
คือย้ายเปลี่ยนละ ย้ายเปลี่ยนดวงก็ตกแล้ว
เอาเลขหลวงปู่ศิลาเนี่ยแหล้วเนาะ หามันออกก่อนนี่เนาะ วันที่29เป็นบ่ล่ะ ฮะ
ก็แน่เลยอ่ะ
29นำเลยดิ
มาดูจะได้เนี่ยอันนี้ก็ได้
เนาะ
69229 6เรื่องอ่ะ
29ครับไอ้นี่แล้วนะปีพศเนี่ยแหละนำรถ
เดี๋ยวเราก็บอกเองดอก
เดี๋ยวเราก็บอกเองเราก็ดี
ว่าจะ นั่น
หาเราให้
ต้องมีคนขอละ
มีคนขอแล้วเนาะ
บ้านอื่นพุ่นละ
หาเราให้ของขวัญปีใหม่เด้ หาเราให้ของขวัญปีใหม่เนาะ ต้อนรับปีใหม่เนาะวันที่29หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่เรามาพุทธาภิเษก เหรียญพระเจ้าใหญ่วัดหงส์บ้านศรีสะแลด พี่น้อง ไม่แน่นะเนาะวันอาทิตย์วัน7 729นะ729นะทุกคน25 25กระดัง67 567มื่อเนี่ยนะครับ พี่น้องเด้อทุกคนเด้อ ลองหาหยิบไปเนี่ย29 92 67 567หรือ267ไม่แน่ หรือ729ที่ก็ได้นะทุกคนเด้อ นะครับ ติดไว้นะครับติดไว้ ไม่แน่นะทุกคน เพิ่นจะให้โชค ในวัน ที่เพิ่นมาเดินทางมาพุทธาภิเษกนะครับวันอาทิตย์วันที่29 ธันวาคม 2567พี่น้อง เดินทาง ถามเมื่อกี้นะครับทาง มัคคทายกเมื่อกี้เพิ่นว่า จองหมดแล้วเหรียญนะโอ้ จองหมดแล้ว ว่าสิมาจองเหรียญก็บ่ได้จองนะครับพี่น้องเพิ่นว่าจองเต็มหมดแล้ว มันจะพระอาจารย์เกจิชื่อดังทั้งนั้นเลย นะครับ เดินทางมาพุทธาภิเษก พี่น้อง ก็ลองเอาไปลุ้นดูเด้อทุกคน FC ท่านใดที่จะเดินทางมา กราบไหว้ขอโชคขอพรพระเจ้าใหญ่วัดหงส์วัดศรีสะแลดก็สามารถเดินทางมาได้เด้อนะครับณวัดหงส์พระเจ้าใหญ่นะครับ อยู่บ้านศรีสะแลดอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ครับเดินทางมาได้นะครับ ทุกคน ขอโชคขอลาภ ตรงนู้นก็เป็นศาล ตรงนู้นก็เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองตรงนั้นก็ให้โชคลาภให้แม่นขึ้นกัน นะครับตรงนั้นก็ให้โชคแม่นขึ้นกันนะครับ ตรงนั้นก็ให้แม่นเด้อทุกคน ด้านนี้ก็เป็น ให้บูชานั่น นะครับ ก็มี หลวงพ่อนั่งให้พรให้ศีลให้พรนะครับ หยาดน้ำทำบุญ ด้านในก็ด้านใน นี่นะครับ วิหารพระเจ้าใหญ่วัดหงส์วัดศรีสะแลด ทองเหลืองอลามนะครับ โอ้ด้านในก็เป็นพระเจ้าใหญ่วัดหงส์วัดศรีสะแลดก็เดินทางเข้าไปนะครับกราบไหว้ขอโชคขอพร นะครับ ปิดทองพระเจ้าใหญ่นะครับ เป็นสิริมงคล ให้โชคให้ลาภเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน ไม่แน่นะครับ2992อู้ ไม่ใช่ตรงกับของไอ้ พ่อสวัยบุรีรัมย์เท่านี้92เม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว อ้าวไม่แน่แล้วครับ อย่าลืมติดตัวนี้ไว้กันแล้วกันเนาะ จดไปเลยครับ29 2567ครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับเฮงๆปังๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ